มือและเท้าของพี่สาวคนนี้ถูกล่ามด้วยโซ่เหล็ก จากนั้นเธอก็ถูกหย่อนลงไปในแท้งน้ำเพื่อทำภารกิจปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระภายใน1นาที เหนือแท้งน้ำมีกรงที่เต็มไปด้วยปลาปิรันย่าซึ่งจะตกลงไปในน้ำโดยอัตโนมัติในทันทีที่เวลานับถอยหลังถึงศูนย์ขณะที่ผู้ชมส่งเสียงเชียร์ เธอรีบปลดล็อกโซ่ที่มือของเธอ แต่เมื่อเธอเอื้อมไปที่เท้า โซ่กลับติดอยู่กับตะแกรงเหล็ก เธอพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อปลดปล่อยตัวเองแต่ไม่สำเร็จ เธอจึงเริ่มทุบกระจกและตะโกนขอความช่วยเหลือ ผู้ชมตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ ชายคนหนึ่งรีบคว้าท่อเหล็กและพยายามทุบกระจก แต่กระจกนั้นแข็งแกร่งเกินไปที่จะแตก ขณะที่เวลากำลังจะหมดลง เธอพยายามอีกครั้ง และในที่สุดก็ปลดขาของเธอได้ แต่ก่อนที่เธอจะออกไปได้ ปลาปิรันย่าก็ตกลงไปในแถง เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ขณะที่พวกมันโจมตีเธอ ผู้คนทั้งหมดแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้น เธอก็ปรากฏตัวอยู่ด้านหลังผู้ชม ปรากฏว่าเรื่องทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงของเธอ กด 5 ถ้าคุณชอบเรื่องนี้